สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสล่าสุดกันดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ 35 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคม แต่กันอยู่ 3 คู่ เริ่มกันที่มาร์เซย์เปิดบ้านเสมอกับสตาร์บุก 1-1 เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากสเตฟานมิโตรวิก แต่ว่าทีมเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากดาริโอเบเนเดตโต ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลองไป 2-1 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากเนย์มาร์แล้วก็มาควินยอส ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากอินเนเทียสกานาโก ส่วนอีกคู่หนึ่งลีลครับเปิดบ้านเอาชนะนีสไป 2-0 จากลูกยิงของบูลักยิลมาร์แล้วก็เมเมตเซกิเซลิกนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับ1ยังคงเป็นลีลฮะเก็บเพิ่มเป็น 76 คะแนน อันดับ 2 แชมป์เก่าปารีสแซงต์แชร์แมงตามมาติดๆที่ 75 อันดับ 3 ตอนนี้เป็นโมนาโกมี 71 อันดับ 4 ก็ลียงมี 67 คะแนนด้วยกัน ไปดูกันที่โซนตกชั้นหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อันดับ 17 ครับ ที่ปลอดภัยทีมสุดท้ายนะลอริยงก็มี 35 คะแนนห่างจากโซนตกชั้น 4 คะแนน อันดับ 18 แล้วก็ 19 ตัวนี้เป็นน้องกับนีมีทีมละ 31 ส่วนอันดับสุดท้ายเนี่ยดีชงที่เก็บไป 18 คะแนนเนี่ยตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เลยเดี๋ยวแวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุด ตอนนี้ยังคงเป็นคิเลน เอ็มบัปเป้ที่ยิงไป 25 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันด้วยโปรแกรมนัดที่ 35 ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคมก็จะมีบ็อกโดเปิดบ้านเจอกับแลนแบรสพบกับน้อง ดิชงจะเจอกับเม็ดลอริยงเจออองเช่ นีมพบกับแลง แล้วก็โมเปเลียจะเปิดบ้านเจอกับทางไซเอเตียนครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับตัดแต้มกันเองนะฮะ โมนาโกจะเจอกับโอลิมปิกลียง